วีดีทัศน์การสอน รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2565 ประเภทครูผู้สอนปฐมวัยดีเด่น นายสัณห์สิษฐ์ มรรคธรรมกุล ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนประสานสามัคคีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ 2 เอกการศึกษาพิเศษ วิชาโทการศึกษาปฐมวัย จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา จบการศึกษาระดับมหาบัณฑิต สาขาจิตวิทยาการศึกษาพิเศษ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร รางวัลที่ได้รับจากหน่วยงานต่างๆ ในระดับจังหวัด ภูมิภาค และระดับประเทศ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาเพื่อเด็กพิการ และสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ จากมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ รางวัลระดับเหรียญทองในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการ โอเบคอวอร์ด ประจำปี 2561 ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการ การแข่งขันโอเบคอวอร์ดครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลคุรุสดุดี ได้รับเครื่องหมายคุรุสดุดี จากคุรุสภา ได้รับรางวัลวิจัยคุรุสภาระดับชมเชย ปีการศึกษา 2564 ระดับภูมิภาค ผ่านเกณฑ์การประเมินเรื่อง 5 เรื่องประเทืองปัญญา ระดับคุณภาพดี ผ่านเกณฑ์การประเมิน 1 คน 1 ปี 1 นวัตกรรม ระดับคุณภาพดีมาก ผ่านเกณฑ์การประเมินครูมืออาชีพเสมาทอง ระดับคุณภาพดีมาก รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี 2564 ระดับจังหวัด รางวัลคุรุสภาประเภทครู ระดับจังหวัด ประจำปี 2564 วีดีทัศน์การจัดการเรียนการสอน ประกอบการพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น การสอนตามแผนการจัดประสบการณ์ กิจกรรมเกมการศึกษา The Fast Game เกมประลองปัญญา
นกอะไรอ่ะ
เด็กๆครับ เอากระดานอะไร
เอาหนูก็เอากระดานวงกลม
มีกระดาน อะไรครับกระดานผลไม้
เอากระดานวงกลม
กระดานรูปสัตว์ กระดานรูปผัก
หนูเอากระดานไม่เอาไม่เอากระดานสีสันไม่เอา
กระดานสีสัน กระดานของเล่น
ไม่เอาเอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้เหรอ
เอาอันนี้เล่นมาแล้วเอาอันนี้เอาอันนี้
เล่นแล้ว ถ้างั้นเอากระดานสีสันก็แล้วกันนะ โอเค
โอเคหนูอยากเอากระดานสีสัน อยากเอากระดานสีสันไม่อยากเอากระดานสีสันนะ ตอนนี้นะ ก็พี่ช่วยประเด็น ประเด็นว่ามือไวเราไม่เล่นด้วย
อ้าว
เรื่องว่าเราเชิญประเดว
มาพร้อมยัง
ประเดวสู้ๆนะ โอ้แพ้แน่เลยวันนี้
พร้อมยัง
ใครได้เยอะที่สุดนายด้วยนะสลี่มะนาวเล่นเก่งมาก
พร้อมยัง
ฟักกี้ใช่
หนึ่ง สอง สาม ม่วงชมพู มาเร็ว
โอ้ ประเดวยอดอ่ะ เฮ้ยประเดวเก่งอ่ะ นายก็เก่งนะ
ยัง
ยัง
เขียวฟ้า
เขียวฟ้าเขียวและเขียว วันนี้ แล้วเกได้ยอดนะสลี่ กระเป๋านะสลี่เอาไว้ในกระเป๋า
น้ำเงินแดง
น้ำเงินแดง รถแดงก่อน
ไม่ใช่ลูกของเปียโน
ได้หนึ่งแผ่นแดง เงิน
ไม่ใช่ชนะกันลูก แต่ดูเดี๋ยวคุณตุ้ยจะดูว่าเด็กๆเนี่ยน่ารักแบบไหน โอเคไหม
ตอนนั้นหนูได้ ได้เยอะที่สุดชนะตอนแรกมันแน่ชนะ ตอนแรกเขาชนะ
เดี๋ยว ยังเปลี่ยนใหม่ เขียวส้ม
เขียวส้มส้มหนูแตะส้มก่อน
เหลืองแดง
เหลืองแดง
พิมรดา
หนูแตะเหลือง
ใจเย็นๆ หนูต้องมีสติเวลาเล่น เอาเก็บขึ้นมาก่อนลูกต้องมีสติเวลาเล่น
ใช่ไม่มีแรงทุกแผ่น
จำไว้ว่ามันไม่เหมือนกันตลอด แล้วมันก็ต่างกันตลอดเช่นเดียวกัน ต้องตั้งสตินะครับ
บางอันก็เหมือนกันใช่ไหม
พร้อม ยัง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 เอาขึ้นมือขึ้นมือขึ้น
ดูอะไรอ่ะชุดเดิม พรุ่งนี้เนี่ย เฮ้ย
เหลืองแดง
เหลืองแดงโอ้โห
พอ
พอไม่ให้เขาจับ
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไข่มุกด้วยอ่ะกับนา
ตอบอย่ามอง หนึ่ง
ซาดีเดี๋ยวก็ฟาเดล
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆใช่
ก็ไม่เห็นพอหรอกไม่เห็นอะไรเลยกินตาเล่นหัวปุก
ครีมน้ำตาล ประเดี๋ยว
ครีมน้ำตาล ครีมน้ำตาลสีครีมสีครีมหนูคิดว่าสีเหลือง ไม่เห็นมือเราด้วยอ่ะ
น้ำเงินชมพู
มันไหนอะมัน ใครอ่ะใครอ่ะ
ดีมากดีมากนั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
ฟาเดลสู้ๆนะเราได้แค่สองแผ่น
เอานั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
เอาใหม่เอาใหม่มาแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามอย่าเอามือขึ้นเอามือขึ้น
เฮ้ย
ครีมน้ำตาล
ครีมนะไม่มีน้ำตาลครีมน้ำตาล
ใครเอามือออก
ครีมน้ำตาล
สายพาน
ครีมน้ำตาลจ้ะ
หนูต้องตั้งใจแล้วหนูก็ต้องมองดีๆนะครับ
แต่ว่าเขาแบบปฏิเสธ
อ่ะพร้อม
เราได้สอง
นาซาดีก็
หนึ่ง
แค่หนึ่ง
ฟาเดล
สอง ยัง เอามือขึ้นครีมน้ำตาลอุ้ย
แล้ว
<laughs> ไม่ทันปิดพัดลมก่อนไหมลูกปิดพัดลมก่อน
หนูได้หนึ่งแผ่น เราจะดู
งั้นครูตุ้ยเอาคืนมาก่อนนะ
หนูกดสีเหลือง ไปดูนะ
พร้อม
ดูมือโค้ด
ได้ครีมน้ำตาลเหมือนกันเลย
เทาชมพู
เทาชมพู
ไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทัน
หนึ่งสองสามขาวดำ
ขาว แป้งเอามือออก
แป้งแป้ง
ไข่มุก
ไข่มุกก่อน
เอามือออกไปแล้วเอามือออกไป
ไม่เป็นไร เอาหนึ่งสองดูดีๆนะ
เฮ้ยมันมี
หนึ่ง
ฟาเดลแล้วก็นัสซีด้วยล่ะ
สองสาม อย่างฟ้าส้ม
แป้งแป้ง แตะฟ้า
<laughs>
อ้าวหนูแตะฟ้า
เขาก่อนลูกเขาก่อนเขาก่อน
อย่าเบียดอย่าเบียดดิ
พร้อมได้ครับลูกเนื้อเอา นั่งดีๆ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 แดงเขียว
เบียดคือมันไม่เห็นเลย แดง อ้าวหนูแตะแดงก่อนนะ
เขาแตะเขียวก่อนลูก
เฮ้ ย เขียวสีแดง
น้ำเงินชมพู
น้ำเงิน
ประเดี๋ยว
ฟาเดลสุดยอด
ประเดี๋ยวเร็วมาก
อุ้ยฟาเดลเร็วอ่ะ
เหลืองส้ม
เฮ้ย
โอเค
นัสลีได้
นัสซอรี่ได้แล้วเห็นไหมไม่ต้องโวยวาย
เขาได้ห้าแผ่น
ทุกคนมีโอกาสได้เท่ากันนะครับ ต้องไวเท่านั้นดูดีๆตัดสินใจไวๆโอเคพร้อม
เราได้สอง มันได้ยัง ห้า โหเร็ว
ดำชมพู
ไข่มุก
ไข่มุก
หนูได้สี่อันหนูได้สามหนูได้ห้า
อ้าวพร้อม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 
หนูได้สี่
พร้อม
ไม่ได้เพิ่งแต่จะเข้า
แดงเทา
ใจหมดเลย
<laughs> เห็นไหม แดงใครกิน
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กินโอ้โห
ใครกินนัสซารี่ ดีมาก หนูต้องตั้งสติหนูอย่าคิดว่ามันเป็นใบต่างอย่างเดียวเข้าใจไหมครับหนูต้องดูด้วยว่า
กี่เท่า ไม่ได้อย่าเพิ่งเอาได้เปล่าประเดี๋ยวเหลือห้าแล้วเราเหลือสี่แล้วก็ได้สี่เหมือนกัน
มันเป็นใบอื่นไหม
เราได้ห้าเหมือนเดิมไม่ได้อย่าเพิ่งแตะ
หนึ่ง
อะไรอ่ะ
สองสามครับยังมือคุณก็ยังไม่ออกเลย ว้าว
คุณขอมาไม่มี
ม่วงดำ
ม่วงดำ เมื่อกี้มือคุณตุ้ย
แหมเร็วมากคุณตุ้ยยังไม่เอามือออกเลย
เขียนแล้วเขียน ได้กี่แผ่นแล้ว ได้สี่พึ่งคุณ
ฟ้าแดง
ฟ้า หนูไม่ได้
อ่ะไข่มุก
อ้าวไข่บ้า
ไข่มุกก่อนไข่มุกจับแดงก่อน
ประเดี๋ยวสู้ๆนะ
เอาโต๊ะชิดๆเอาโต๊ะชิดๆเอาอ้วนดีๆลูก
นี่กำลังใจให้ อ้าวมันไม่วางอ่ะเฮ้ย
เอาพร้อม
ไปเหนื่อยแล้วแล้วสองคนนั้นทำอะไร
เหนื่อยร้อนร้อนร้อนเท้าดำ
หนูแต่ ไม่ได้
ไข่มุก
แต่
หนึ่งสองสาม หนึ่ง พอดพอด พอดเก็บยาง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 คุณก็ยังไม่ปล่อยมือ เอามือออก เอามือออก พอดทำดีๆพอดทำดีๆลูก
เฮ้ยขี้โกง
โอ้พ่อวางเลยเหรอ
ส้มดำ
แตะส้มก่อน
ใครแตะก่อน
หนูแตะก่อน
หนู ได้
เขียนเลขแปดเสร็จแล้ว แต่บอกไม่กลัวเลย
หนึ่งสอง
พี่เราก็เขียน
อย่ามองสิหนึ่งสองสามส้มฟ้า
ส้มฟ้า โอ้โหพอ
พอได้
เห็นไหมต้องใช้สติพอสเป็นแล้วใช่ไหม เยี่ยม
หนูเริ่มที่สี่ ได้แค่สี่
คุณตุ้ยยังไม่ได้เลยสักอัน อ่ะพร้อมพร้อม
ก็ครูเป็นคนวางสีหนูไม่ได้แตะ
ครูเป็นผู้นำครูเป็นผู้นำ
แต่ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ไปได้สู้ๆนะสิ
ส้มน้ำตาล
สู้หนูแตะส้ม
โอเค
ห้าแล้วสีมันอยู่ไกลแต่ไม่ถึงอ่ะได้หนูได้ห้าแล้ว
ไปเร็วนะ
เลื่อนมาหน่อยเลื่อนมาหน่อยเลื่อนมาหน่อย
หนูได้หก หนูได้ห้าได้อีกหนึ่งอันก็ได้เป็นสี่
Happy birthday to you.
เพราะผม
Happy birthday.
ดำเขียว
ดำเขียวแตะเขียว
ใครดำ
หนูแตะ หนูแตะเขียวอ่ะ
หนูแตะทีหลังเพื่อนเขาแตะดำก่อนโอเคไหม
ครับสู้ๆฟาเดลสู้ๆนาตาลีสู้ๆ
หนึ่งสองสามฟ้าเหลือง
แตะเหลือง
ไข่หมู
โอ้ย ตอนที่หนูเริ่มหนูได้ก่อน
ให้มองทำดีๆทำดีๆทำดีๆเอามือออกเอามือออก เขียวฟ้า
เขียวฟ้า เขียว ใครก่อนนะ
ฮะหนู
อ้าวหนูแปะเขียวก่อน
ไม่เป็นไร
หนูแปะเขียวเยอะ
ได้เขาแปะก่อนลูกเขาแปะเยอะกว่านะ
พวกเขียวฟ้ามันคือเขียวเหลือง
อันเนี้ย สามมาเลย
เหลืองชมพู
เหลืองแต่เหลือง
โอเคหนูแปะเยอะกว่า
ได้หก ได้หกโอเค
หนูจะแตะสีชมพู
เทาม่วง มาเดี๋ยว
โอ้ต้องแตะตรงใช่ไหม
ยังพร้อมยัง
ไม่รู้
หนึ่งสองสามเทาม่วง
ถ้าสีไหนมันไม่เหมือนกันก็แตะ
พอด
โอ้
มาม่วง
ถ้าสีไหนมันไม่เหมือนกันก็ต้องแตะ
หนึ่งสองสามขาวดำ
ขาว โอ้
หนู
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมเราได้เยอะจัง เขาได้เยอะกว่า
หนึ่งสองสามเขียวส้ม
เขียวแตะเขียว
นัทลี
นี่10
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
เอา 1 2 2เอ้ยจะไม่ได้ลืมไม่ได้
หนึ่งสองสามส้มเหลือง
ส้ม เอ้า
ขอด้วยค่ะ
ส้มหรือครีมเนี่ย
ได้ค่ะลูก
ส้มหรือครีมเนี่ย
ส้มลูกส้มส้มเหลือง
หนูแตะส้ม
มันครีม
แก๊สแต่เหลือง เพราะแต่เร็วคืออะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามขาวดำ
ขาว โอ้ไม่ทัน
มาเดี๋ยว
โอ้แพ้แน่
ใจกันเลยเสีย
น้ำตาลน้ำเงิน
หนูแตะน้ำมือก่อน อ้า
หนึ่งสองสามขาวขาว
นาตาลี
นาตาลี เห็นไหมมีน้ำใจบอกด้วยว่าเพื่อนเป็นคนได้โอเคไหม
เขาได้ อ๋อต้องแตะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนึกว่าแตะตรงนี้
อ้าวพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมหนึ่งสอง
โอ้ย
ขาวเขียว
เขียว แตะเขียวก่อน
พอส
อ้าว
มันมีสีขาวเป็นสีที่แตกต่างจับขาวก็ได้จับ
ไม่ต้อง
เขียวก็ได้คุณตุ้ยไม่ว่าโอเคไหม
ฉันทำ
โอ้ทำไมเขาได้เยอะกว่า
นี่ขาวเยอะมากเลยนะ
อ้าวพร้อมพร้อม
แต่เมื่อกี้รู้จับขาวแล้วพอที่มันจับ
ส้มเหลือง
หนูแตะเหลือง
อัสลี
นาตาลี
โอ้โห ได้12แผ่นแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามครีมน้ำตาล
เดี๋ยวนะ กิน
แตะน้ำตาล
หนูแตะเหลือง
หนู
ไม่ตาม
อ้าวนับจ้า
1 2 3 4 5 6 เอ็ด 7
ลูกอยู่ข้างหลัง
8
หนูได้น้อย
9 10
10
10
หนูได้ 10อัน
11 11หนูได้11อัน
11 11
หนูได้12
12
กูต้นได้ 10
หนูได้ 12
เท่าไหร่ครับ นับใหม่นับใหม่
หนูได้ 11อัน
หรือได้ 4เก่งมากค่ะ
หนูได้ 11 หนูได้12หนูได้
อย่าเพิ่ง วันเล่น
หนูได้11
มาให้กูตุ้ยรู้จักคำว่า best friend นะ
8 ได้8 อัน
8 โอเคปรบมือตัวเองหน่อยครับ
โอ้ ของแล้วคุณตุ้ย
อ้าวต่อไปเก็บครับ
คุณตุ้ยใครชนะอ่ะ
เก็บครับ
ประเดี๋ยวชนะเพราะประเดี๋ยวได้ 12
ฟาเดลชนะครับชาแนลได้12
หนูได้11
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อ้าวใครจะเป็นคนนำแทนคุณตุ้ยบ้าง
หนูขอ
คุณตุ้ย
ตุ้ยหนูขอบ้างสิหนูขอนำมาก
คุณตุ้ยขอเรียกกินนะ
โอน้อยออกใครออกเป็นหัวหน้า
เอาน้อยด้วย
ใครออกเป็นผู้นำเกม
ลบ
น้อย
ออก
ผิดหรือเปล่า
โอ้เปลี่ยนมาเป็นหัวหน้า
เอาโอเคไหม
โอเคครับ
ต้องเชื่อฟังใคร
เป็นโน
เปียโนนะโอเค
อะไรนะ
คุณตุ้ยพลไปไหนมา
อะไรคนละแผ่น
แล้วขอเล่นด้วย
ได้ค่ะ
เล่น ด้วยก็ต้องจับเอาไว้
เหลืองแดง
ใคร
ไข่เดียว
โอ้ได้น้อยจัง
ใครจะเชียร์ซันนี่
เราได้เยอะกว่าคนเดียวแล้ว
ได้เท่ากันก็
ไม่ได้เท่ากันเราได้เยอะกว่า
แดงเขียวแดงเขียว
แดงเขียว
เฮ้ยนิชานิชา
อ้าว โอ้เล่นน้อย ได้แค่1แผ่น2
เหลืองส้ม เหลืองส้มไฟเร็วไฟเร็ว
ดึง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 เฮ้ย
น้ำเงินชมพู
โอ้โห
น้ำเงินชมพู
เห็นทะลุข้างหลัง
หนูเห็นที่เดียว
เออ
ดำเขียว ไฟเดียว
ประเดี๋ยว
ไฟเดียวไฟเดียวแตะดำไฟเดียวไม่แตะไฟเดียวจะเปลี่ยน แตะดำก็ไปเลย ฟ้าเหลือง นัตาลีนัตาลีมีนามิ
เห็นทะลุข้างหลังอ่ะ นั่นไงนั่นไง
อย่าไปมองสิครับดูที่พื้น
เขียวเหลืองเขียวเหลือง
นาตาลี
นัตาลี
อู้
อย่าไปมองที่การ์ดเพื่อนสิครับมองที่มันตกมาที่พื้น
หยัง หยัง
ขาวเขียว ขาวเขียวนิชานิชา
โอ้ เอาลูกแตะอย่างนี้จบไม่ใช่เหรอ
น่าจะ
นิชาแตะก่อนลูก
นิชาแต่เขียว
ตุ๊ตุ้ยก็เห็น
ชมพูเหลืองชมพูเหลือง
ผู้เหลือง
ฟาเดลฟาเดลฟาเดล
ตัวเดียวได้ ไม่มีสีชมพูอ่ะ
น้ำตาลส้ม น้ำตาลส้ม
เขาแตะต้ม
นัสลี่
เอ้า
นี่แต่
เขาแตะต้ม
แดงเขียวแดง
เขาแตะเขียว
นิชานิชา
เอ้า นิชาด้วย
แดงม่วง
โอ้
นัสลี่
โอ้ my god โอ้ my god
ดำเทา ประเดี๋ยว
ว้าย
ทำอะไรกัน น้ำตาลส้ม
บ้านนอกบ้านนอกโอ้โห
โอ้
บ้านนอกครับ
ทำไมต้อง
เอาลงก่อนด้วย
ฟ้าส้ม นิชา
ว่า ย่างมันไปย่างวะ
ต่อไป
มันไปย่าง
เอาใหม่ใหม่ ประเดี๋ยวเทา ชมพูเทาไงชมพูเทาไป
แล้วแตะก่อน
นี่ไป
สรุปผลการวิจัย ผลการใช้ The Fast Game เกมประลองปัญญา ซึ่งผลพัฒนาการทำงานของสมองด้านการจัดการที่เกิดขึ้น ก่อนและหลังการใช้แบบประเมิน พัฒนาการการทำงานของสมองด้านการจัดการในเด็กปฐมวัยในด้านต่างๆ สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถติดตามครูตุ้ยได้ช่องทางต่างๆ ดังนี้นะครับ ช่องครูตุ้ยกับเด็กพิเศษ สารคดียิ้มสู้ EP 1 และรายการสะเทือนไทยตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ จบการนำเสนอกิจกรรมเกมการศึกษา The Fast Game เกมประลองปัญญา สวัสดี